ที่ พระธาตุดอยเวา แม่รับรถแล้วใช่ไหม โอ้เสียวเลย อ๋อคนเยอะมากเลยยาย ตอนนี้ ถึงพระธาตุดอยเวาแล้วค่ะมาเดี๋ยวรถย้ายกลับ โอ้
ทองได้นะครับผมเลยเลยนะครับผมอยู่ท่านไหนนะครับ
โอ้ มากเลย
เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับญาติโยมทั้งหลายเศรษฐีผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับพ่อทำใจ้
มาถ่ายรูปมา ถ่ายรูปมาลูกมา โอ
ท่านไหนอยากร่วมบุญร่วมกุศลเททองหล่อหลวงพ่อทันใจเรียนเชิญด้านนี้นะครับก้อนเงินก้อนทองที่ท่านบูชา
ถ่ายรูปก่อน ไปถ่ายรูปก่อนไป
ทำใจทำอะไรแล้วทำใจสมปรารถนานะครับ
ถึงพระธาตุดอยเวานะคะเพื่อสกายวอล์คแต่คนเยอะมากเลย
ไม่เจ็บไม่จนนะครับอนุโมทนาบุญด้วยขอให้ท่านประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะครับ
แมงป่องยักษ์อยู่ไหนอะลูก
เรียนเชิญนะครับท่านไหนอยากเททองหล่อหลวงพ่อทันใจเรียนเชิญได้เลยเมื่ออนุโมทนาบุญนะครับ เงินทองไหลมาเทมาไม่เจ็บไม่จนนะครับ
มีตั๋วเข้าไหมอะ
เชิญด้านนี้ได้เลยนะครับขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากนะครับอนุโมทนา
ใช่ครับ
ครับคุณพ่อสองก้อนนะครับนำก้อนทองไปหยอดในบาตรสีเขียวที่โต๊ะนั้นได้เลยนะครับที่มีรูปภาพนะครับ ครับแม่รับนี่ครับแม่ไม่ใช่ครับนี่เรียนเชิญเลยครับเอาไปหยอดในบาตรเลยนะครับหยอดในบาตรครับเรียนเชิญนะครับปัจจัยยื่นพี่น้องได้เลยนะครับ
เขาบอกว่าถวายข้าวสารแก่พระสงฆ์
คุณแม่สองก้อนแม่นำกำไลใส่แขนข้างซ้ายเลยนะครับผู้ชายข้างขวานะครับ ของโยมหนึ่งก้อนยื่นของแม่สองเนาะครับเรียนเชิญนะครับ
ไม่เดิน
เรียนเชิญนะครับขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกำไรอย่าใส่บาตรนะครับหยอดในบาตรสีเขียวเลยครับด้านโน้นเลยนะครับที่คนเยอะๆนะนะครับอนุโมทนานำไปหยอดที่บาตรสีเขียวได้เลยนะครับแม่เรียนเชิญนะครับ หนึ่งก้อน50 บาทเนาะรับเลยครับกำไรใส่ข้างซ้ายนะครับผู้ชายขวานะครับ เชิญเลยครับก้อนละ50 บาทครับกี่ก้อนดีครับ เอา
เดี๋ยวนั่งดีๆก่อนไม่ต้องรีบลูก
อนุโมท นาสองก้อนนะครับ ครับขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับกำไรที่ใส่ข้างขวาส่วนต้นทองหยอดในบาตรสีเขียวได้นะครับเรียนเชิญครับ
นั่งดีๆไม่ต้องรีบ หาที่นั่งก่อน อ๋อเขาให้ใส่เหรอ ได้ตรงนี้ไหม ไอ้คีรีนไอริน ยังไม่ถ่ายตรงนี้มา ลูกพี่มัดแล้วลูกเหรอ ค่ะลูก เนี่ยเราจะไปสกายวอล์ก อ้าวอยู่ไหนแล้วอ่ะเดี๋ยว สามคนค่ะ โอ้ my god ให้พี่เข้าไปก่อนได้ไหม เออลูกไปก่อนเลยเจ้า ไปเลยค่ะ โอ้ มันยาวนะเราจะกลับทางเดิมไม่ได้เราต้องเดินหน้าต่อไปนะยาย เดินตรงหิมก็ได้เหรอยายตรงริมอ่ะ ใช่ไหมคะฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
อันนี้ไม่เห็น
ตะกี้เป็นวอหนังว่อง หนีละหมดละ ไอคิวไม่เดินกระจกไอเดียวทางนี้ดีกว่าไม่กลัว ยายถ้ากลัวเดินทางนี้เดินทางนี้เออ นี่นะคะ ไปไม่เดินเลยแล้วลูก นะคะวิว ไม่กลัวเหรอ พี่ลินเดินเลยลูก เดินเลย เขาไม่จำกัดคนเข้าไง เดินเลยลูกเดินเลยเดินตรงกระจกเลยไปทางนู้นเลย ไปเลยไปเลย มันสั่น มันสั่นน่ะ
สั่น
ไปเลยลูกไปเลย ไปเลยลูกไปเลย ฮะ
ให้ลองดูตรงนี้ดิ
ไม่กลัวไม่กลัวมาเร็ว ไปเร็วเดินไปเดินไป เดินสิลูก
กลัวเหรอ
มันก็เหมือนนี่เนาะ
กลัวเหรอ
แดดแรงมาก แดดแฮงขนาดเลย โอ้โห ตะกี้ที่เราไปเนี่ยมันลื่นไง ที่กระจกอะ มันจะลื่น เยี่ยม
ในบาทเลยนะครับ เททองหล่อหลวงพ่อทันใจนะครับ บูชาก้อนเงินก้อนทองก้อนละ 50 บาทนะครับ
นี่ นี่เห็นไหม อะไรของอาจารย์อยู่ สกอร์เปียนยักษ์เหรอ ฮะ พญาอยู่ ไม่เอา ไม่เอา เลยกลับแล้ว อ๋อ แล้วยายมีไหนอ่ะ เอามา ยาย มานี่ มานี่ลูก มาทางนี้ มาทางนี้ นี่อย่างอ่ะ โดนอย่าง อ่ะ เร็วเร็ว ตรงนี้ อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว
อ้าว ฮับกำไล ใส่กำไลก่อนเลยนะ ใส่กำไลเนอะ ทางซ้าย อ้าว นี่ทองก้อน ทองก้อน ใส่ถุงเลยเนอะ ของแม่ก็สองก้อนเนาะ บุญกินบุญตานเนอะ เอาคำไปหยอดที่ในบาตรเลยครับเนอะ เอาทองก้อนไปหยอดในบาตรสีเขียวก็ได้เนอะ
ไหว้พระลูก
ต้องทำมาข้างครับเรียนเชิญเด้อสองก้อนนะครับแล้วก็เรียนเชิญเลยครับแม่สองคนเนาะปัจจัยเลยครับปัจจัยนี้ก็ทองประหยัด
เสียบดิ
จะใส่แบบไหนอ่ะ
เรียนเชิญนะครับท่านไหนจะเททองหล่อหลวงพ่อทั้งใจเรียนเชิญเนอนะครับก้อนเงินก้อนทองก้อนละ50
ไป
บาทท่านไหนอยากร่วมบุญร่วมกุศล